กว่า
หมูกรอบอะเหรอ
อืม
แต่กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยคือเด็ดมาก ถือว่าโอเคนะ อืม จะหาเค็มมันนิดนึงอืมอ่ะ ได้เยอะนะ รู้สึกว่าแม่ได้มาสองกล่องมั้ง
เขาแบ่งให้เรากล่องหนึ่ง
อืมแม่เขาถามว่าจะกินไหมเดี๋ยวแม่เอามาให้ตอนแรกก็กะอยู่สองจิตสองใจว่าจะกินไหมก็เออตอนแรกอะเขาบอกกุ้งแช่น้ำปลา
อืม
เขาบอกอ่ะงั้นเอามา
อืม
นึกว่ากุ้งธรรมดาก็เอองั้นเอามาก็ได้ พอเสร็จปุ๊บ
ว่า มันแค่อยากชนะ
อืม พอลองนะ
อืม ให้ด่าเหรอ
นั่งบดไปเนี่ยลงมาทำไม
อยากกินขนมปัง
เร็วๆลงมาทำไมเดี๋ยวพ่อเอาขึ้นไปให้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวพ่อทำให้ลูก
ขึ้นไปรอข้างบน
ขึ้นมาเราข้างบนก่อนลูกไปเดี๋ยวพ่อทำให้
หนูอยากโหลดอันเนี้ย
ไม่โหลด ตั้งแต่เยอะนะ ทุกคนดูกุ้งตัวใหญ่มาก
เนี่ย
ไม่โหลดไม่โหลด
โหลดเครื่องตัวเองมัน
เครื่องหนูอะ
อาจจะไม่รู้
พ่อเอาขึ้นไปใช้ยังอะ
ทานแล้วลูก มันเลอะนี่
ไป
มันเลอะ
อ่ะไม่เป็นไรไปเช็ค เอออย่าเสียงดังลูกเขานอนกันหมดแล้ว ขนาดกินข้าวไปแล้วเนี่ย น้ำซุปอันนี้อร่อยปะชิมยัง
มา
อร่อย
กินมากไม่ดีอ่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวคอห้าง
มันใส่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอน้ำไอ้หมัก
อะไรที่เราเกี่ยวกับการเค็มอะเธอมันทำให้เราอยู่น้ำแบบกระหายตอนเช้า
ไม่เข้มเหรอ ยังไม่ได้กินเลย ใส่เยอะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะมองหน้า คือว่าเออซื้อแบบนี้คุ้มกว่า เจ้าครับเจ้าครับ
มาตายแล้ว
เตอร์
อันนี้หนูอยู่ต่อ
วันนี้วิ่งกี่ตัวนะ
สองร้อยสามตัว
เอ็มเอ็ม M M นะหาบอตาตามเนี่ย
อันเดียว ไปรอข้างบนครับ
ไม่รอข้อละห้า L K T E S T H Y T J R D Q R S
ชวนน้องขึ้นไป
ลองกินไหม
กุ้งสดไม่เผ็ดนะ
จะเค็มๆหน่อย
ไม่ชอบกินเค็ม เจ๊ชอบกินกุ้งปลาหมึกไม่ชอบกินเอ้ยเตอร์จับกับน้องเดี๋ยวเจ๊กระโดดเองอ่ะเตอร์จับ สามสองหนึ่ง
หมดแล้ว เฮ้ยถือว่าคุ้มนะได้มาเยอะเลย
ไม่บาดไฟ
ข้าวหมดแล้วเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่สามเอามา
มีอีก
ได้มาเยอะ
ตรงนี้มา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 ตรงนี้เท่ามาถึงตรงนี้
ฉันจะอิ่มข้าวแล้วถ้าเธอจะตักเราไปตักเลย เอาอยู่ว่าไรเดี๋ยวตักให้
อยากให้หนูตา สามสองหนึ่งกระโดดเลย
นิดเดียวพอนะ ไหนบอกอิ่มข้าวเลย น่าฉันอิ่มข้าวแล้ว จะพอเติมข้าว ข้าวเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลย นี่อ๋อมีอันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ขิงป่ะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร กระเทียม ลองชิมดูหน่อย
เธอชิมหน่อยฉันไม่กิน
รู้ไหม
ขม
กระเทียมว่านะขิงดองนะ ขนาดขิงอ่ะ อืม ไม่มีรสชาติเลยอ่ะ ได้อยู่นะขิงอ่ะไม่มีรสชาติเลยอืมกระเทียมไม่มีรสชาติเลย อิ่มแล้วมั้งข้าวเนาะ น่าอิ่มแหละ อร่อยเลียมือป่ะ แต่เขาดองโอเคนะอร่อยเลยอ่ะ
อืม
แม่ซื้อมาจากไหนวะ ไม่เอาแล้ว
หรือตั้งสองตัว
เอา อ่ะอืม